สวัสดีครับ Bible Talk กับ อ.โปร ครั้งนี้ให้ชื่อเรื่องว่าตัดสินใจจากสันติสุขนะฮะ จากพระธรรมโคโลสีบทที่3ข้อ5บอกว่าจงให้สันติสุขขององค์พระเยซูคริสต์นำพาจิตใจของท่านเพราะพระเจ้าทรงเรียกท่านให้เป็นกายเดียวกันเพื่อสันติสุขนี้นั่นหมายความว่าไงหมายความว่ามันมีการนำพาเพื่อให้เกิดสันติสุขแท้ผ่านทางพระเจ้าทำให้เราเหมือนกลมเกลียวกันในสันติสุขขององค์พระผู้เป็นเจ้าและสันติสุขของเราเมื่อเราตัดสินใจ คือหลายครั้งนะฮะ เราใช้คำว่ามีสันติสุขไหมเวลาตัดสินใจอ่ะเพื่อว่าอะไรเพื่อเราจะคิดว่านี่คือน้ำพระทัยของพระเจ้า แต่อาจเป็นไปได้นะครับบางครั้งเราตัดสินใจเพื่อประทังความพึงพอใจของเราไปครั้งครั้งอาจจะไม่ใช่น้ำพระทัยของพระเจ้าก็ได้ สันติสุขที่เกิดขึ้นจากการที่ตัดสินใจในพระเจ้าเนี่ยอิสยาห์บทที่26ข้อ3ว่าเกิดจากการที่จดจ่ออยู่ที่พระเจ้า จดจ่ออยู่ที่พระเจ้าใคร่ครวญพระเจ้าจนเกิดเขาเรียกว่า จนเกิดความเชื่อขึ้นมานะครับเป็นการใช้เวลากับพระเจ้านั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นโคโลสีบทที่3ที่เราได้อ่านเนี่ยว่าสันติสุขของพระคริสต์นำพานะครับคำว่าสันติสุขนะครับความหมายเดิมเนี่ยบอกว่าเป็นผู้ตัดสินใจนั่นหมายความว่าอะไร เป็นตัดสินใจแบบพระคริสต์ให้ตัดสินใจนั่นเองนะครับดังนั้นจึงหมายความว่าการตัดสินใจของเรานั้นตรงกับการตัดสินใจในพระทัยของพระเจ้าหรือไม่นะครับ และเรารู้ว่ามันถูกหรือผิดเนี่ยดูยังไงว่ามันตรงไม่ตรงถูกหรือผิดเนี่ยคือพระเจ้าก็ให้พระวจนะเป็นตัวกรองเพราะฉะนั้นถ้าเราให้พระวจนะเป็นตัวที่กรองความคิดของเราในการตัดสินใจนั่นแหละเราจะรู้ว่าความคิดของเรานั้นกลมเกลียวกับพระเจ้า ถ้าสันติสุขก็เรียกว่า มันไม่ใช่เนี่ยแน่นอนทีเดียวเนี่ยไม่ตรงกับพระวจนะนะสันติสุขนั้นจะไม่ถูกปลดปล่อยออกมาเพราะอะไรเพราะเราตัดสินใจไม่ให้ความร่วมมือกับสัจจะของพระเจ้านั่นเอง ฉะนั้นพระวจนะจึงเป็นพื้นฐานครับเราจำเป็นต้องรู้พระวจนะในการตัดสินใจเพราะว่าพระวจนะจะทำให้เราทราบน้ำพระทัยของพระเจ้าทุกครั้งที่เราตัดสินใจ แล้วเราจะสัมผัสความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน คือเวลาเราเป็นความเป็นอันหนึ่งเดียวกับพระเจ้ามันมีเสรีภาพไงมันมีสันติสุขนะคือสันติสุขแท้นั่นแหละสันติสุขแบบนี้ที่มีพระวจนะเป็นศูนย์กลางในการตัดสินใจของเราจะปกป้องทุกๆการตัดสินใจเราจะไม่ผิดพลาดครับหนุนน้ำใจให้พี่น้องสะสมพระวจนะเพื่อทุกครั้งที่การตัดสินใจจะไม่ผิดพลาดครับสวัสดีครับ